สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุนิกก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งานเว็บJorPor Plusนะคะ ในส่วนของเมนูเขียนใบ Work Permit ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ให้กดไปที่เมนูเขียนใบ Work Permit ตรงนี้ค่ะ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะต้องเลือกบริษัทผู้ว่าจ้างค่ะ การกรอกข้อมูลรายละเอียดนะคะ ในหัวข้อที่มีดอกจันสีแดงข้างบนตรงนี้นะคะ ในทุกๆหัวข้อที่มีจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ ตรงนี้เราก็จะกรอกชื่องานก่อนนะคะ ต่อไปเป็นการกรอกเลข PO และราคา PO ค่ะ และเลือกวันที่เข้าทำงานนะคะ ก็จะสามารถเลือกวันที่เริ่มงานและวันที่สิ้นสุดงานได้ค่ะ ตรงนี้นุ้งนี้ก็จะเลือกเป็นวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 นะคะ และสามารถเลือกเวลาเข้างานและเวลาเลิกงานได้ค่ะ นุ้งนี้ก็จะเลือกเป็น 8 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ และกดตกลงได้เลยค่ะ การเลือกชื่อเจ้าของงานนะคะ ตรงนี้จะต้องพิมพ์ตัวอักษรมากกว่า 3 ตัวขึ้นไปค่ะ และกดติ๊กเลือกได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเลือกรายชื่อผู้รับเหมานะคะ รายชื่อหรือสถานะที่เป็นสีแดง หรือสถานะที่เขียนว่าไม่มีใบอนุญาต หรือใบอนุญาตหมดอายุจะไม่สามารถเลือกได้นะคะ จะเลือกได้เฉพาะรายชื่อที่มีสีดำและเขียนว่ามีใบอนุญาตค่ะ สามารถติ๊กเลือกด้านหน้าได้เลยค่ะ สามารถเลือกได้มากกว่า 1 คนนะคะ และกดตกลงได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการกรอกจุดปฏิบัติงานนะคะ และเลือกประเภทงานได้เลยค่ะ กรณีที่เราเลือกประเภทงานพิเศษหรืองานที่มีความเสี่ยงนะคะ อย่างเช่น งานเชื่อม ก็จะมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เราสามารถติ๊กเลือกได้เลยนะคะ และสามารถกรอกเพิ่มเติมในส่วนของชนิดและอุปกรณ์ PPE ได้เลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ระงับเหตุฉุกเฉินที่เตรียมมานะคะ ตรงนี้สามารถติ๊กเลือกได้มากกว่า 1 อันค่ะ ในส่วนของตารางข้อมูล รายการอุปกรณ์เครื่องมือ หรือรายการรถขนส่งสินค้านะคะ ตรงนี้ก็สามารถกรอกข้อมูลได้เลยค่ะ ในกรณีที่ช่องกรอกไม่พอสามารถกดบวกเพิ่มแถวตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ผังการตอบโต้และการประสานงานกรณีเหตุฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลชื่อและเบอร์โทรศัพท์นะคะ สิ่งที่เราต้องกรอกเพิ่มเติมก็คือ ชื่อโรงพยาบาลและเบอร์โทรโรงพยาบาลค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการแนบไฟล์ค่ะ เราสามารถแนบไฟล์ใบรับรองแพทย์การสอบถามโควิด-19 แบบนี้ได้เลยนะคะ กดอัปโหลดไฟล์ค่ะ และกดอัปโหลดอีกครั้งค่ะ และกรอกชื่อผู้ขออนุญาตนะคะ หลังจากเรากรอกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดส่งใบคำขอตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเปิดใบ Work Permit เรียบร้อยนะคะ ก็จะแสดงสถานะรออนุมัติตรงนี้ค่ะ แค่นี้ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ